สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับตัวนี้ครับ Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่ากดเปิดเครื่องครับ นี่ครับ หน้าจอขนาดหกนิ้วเป็น phablet นะครับ รุ่นเล็ก อ่าต้องบอกเป็นรุ่นราคาเบานะครับ หนึ่งหมื่นพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็วันนี้พามาพบกับแนะนำครับ ตัว Nokia Storyteller นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า อ่า นี่ครับ Nokia Storyteller นะครับ ก็ Nokia Storyteller นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้สำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Nokia หนึ่งสามสองศูนย์ ที่มีเวอร์ชันเป็น Lumia Back Update นะครับ เรียบร้อยมาพร้อมกับตัวเครื่องตอนเปิดเครื่องเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันครับ ตัว Nokia Storyteller เป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ Use Location ไหม อันนี้ก็จะมีถามนะ รอนิดนึงนะครับ ดูเรื่อง Location ตัวนี้คือต้องเปิดตัว Location Base ด้วยนะครับ เพื่อทำการ track สถานที่ อ่า มาแล้ว ก็เข้ามาครั้งแรกนะก็จะเป็น Welcome นะ ก็จะบอกว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ Enjoy your photo นะครับ รูปต่างๆที่ถ่ายมานะครับ นี่สามารถรวบได้นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์เดียว แล้วก็สามารถสร้างได้นะครับ นี่ครับ create story from your photo นะครับ based on where หรือ when ก็เมื่อที่เมื่อที่ไหนเมื่อไหร่ที่เราถ่ายภาพนะครับ แล้วก็กรุ๊ปรวมเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ หลังจากนั้น อ่า มาแล้ว บอกได้ว่านะครับใส่สามารถใส่แคปชั่นได้หรือว่าตัวนี้ครับด้านบนเห็นว่ามีแคปชั่นอยู่นะครับ รายละเอียดจะบอกอยู่พอแตะมาปุ๊บ เอ๊ะเราก็รู้ว่าภาพนี้เราไปที่ไหนยังไง หรือว่าเราทำอะไรอยู่นะครับ ใส่ภาพใส่บรรยายภาพได้นะครับอ่าเห็นว่าสาธิตการสาธิตนะครับของแอป Zoom out เพื่อที่จะดูแมปในรอบๆได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะครับ ก็ get online นะครับ Wi-Fi setting เราถ้าไม่ on อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้นะ เราปิดก่อนละกัน ปิด Wi-Fi เราใช้ตัว Internet Connection ตามปกตินะครับ ซึ่งอันนี้เหมือนไม่ได้ ไม่เป็นไร กด back ไปเข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับ Storyteller มี Timeline นะครับ จะเห็นว่ามีเมนูแรกนะครับ Timeline ก็จะมีว่าวันเวลานะครับ เมื่อไหร่ยังไงบ้าง จะเห็นว่ามีนี่ครับปึ๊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 บมีสถานที่บอกนะครับ ลาดยาวจตุจักรนะครับ อันนี้ล้วนแล้วแต่เปิดตัว location ไว้ อันนี้มีการทำกรุ๊ปไว้ด้วยนะครับ จัดเรียงเรื่องราวใหม่แล้วนะครับ เป็นอุลตร้าแมนนะครับอ่าจะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ place หรือว่าจะเป็นสถานที่นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราเปิด location แล้วนะครับ เวลาเราถ่ายภาพมาเราก็จะติดตัว location มาด้วย เราจะรู้ว่าภาพที่ถ่ายมานั้นนะครับ อยู่เขตไหนบ้างนะครับ อย่างนี้ครับ บางใหญ่พญาไทปทุมวันนนทบุรีจตุจักรไทรน้อยบางบัวทองครับ ก็จะมีแผนที่บอกว่าเอ๊ะเป็นประเทศไทยใช่ไหมครับ และถ้าเรากดตรงนี้ตรงลูกโลกหนึ่งครั้งครับ ก็จะรู้ว่าอ๋อที่ประเทศไทยมี สองร้อยหนึ่ง นะครับ และสามารถที่จะซูมเข้าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อมีจังหวัดบอกนะครับ แล้วก็ดูว่านี่เลยกรุงเทพมหานครก็จริงครับ แต่ว่าเราก็แยกเป็นนนทบุรีนะครับ ปากเกร็ดตะกี้นี้ครับ ที่เราเห็นว่ามีกี่ภาพกี่ภาพนะครับ อ่า จริงๆตรงนี้มีแค่จากเท่าไหร่นะปึ๊บ อ่าหกสิบแปดเราก็จะแยกมานะครับว่า จะแยกมาว่ามีเอ่อตัวนี้ครับนี่สามสิบห้าที่นี่ที่นี่ที่นี่นะครับสิบเก้าภาพ อ่า แยกมาย่อยมาเรื่อยๆครับ เรา zoom in zoom out ได้ครับ ตรงนี้นึงมีสามภาพห้าภาพนะครับนนทบุรีห้าภาพอ่ะสามภาพหรือแตะเข้าไปดูเลยก็ได้ครับเราก็จะเห็นว่าอ่าเรามีถ่ายให้สามภาพนะครับ จะทำ favorite ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นหลาย ๆ ภาพในครั้งเดียวก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะลบหรือเป็น favorite ในครั้งเดียวนะครับ หลาย ๆ ภาพได้เลยนะครับ นี่คือในการดูหมดแผนที่นะครับจำ place นะครับ แล้วก็ favorite อ่า favorite ก็คือเราสามารถ add ได้นะครับว่าเป็นเอ่อภาพเรื่องราวต่างๆ ที่เราชื่นชอบนะครับ ก็เก็บมาเป็น favorite ได้ เลือกหลายอันเพื่อเอาออกจาก favorite ก็ได้นะครับ remove ได้เลยแล้วแต่เรานะครับ อันนี้คือวิธีการเลือกหลายๆ item นะครับ เวลาต้องการ edit เพิ่มเติมนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ วิธีการอ่างั้นเรามาดูตัวอย่างแล้วกัน ผมว่าไปที่ไซน้อยแล้วกันนะครับ จะเป็นอัลบั้มไซน้อยนะครับ ก็มีภาพอยู่เพียบเลยเห็นไหมครับ ภาพอยู่มากมายนะครับ เราเข้าไปดูภาพแรกปึ๊บมาแล้วกดดูมีแคปชั่นไหมอ่านี่ครับไปไหว้พระทำบุญที่ไซน้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้ระบุ ภาพไว้ว่าเป็นที่ไหน อันนี้มีวันเวลาระบุนะครับ มีวันเวลาระบุเลยนะครับว่าเดี๋ยวดูเป็นแบบแนวนอนดีกว่านะครับ อ่า นี่ชัดเจนหน่อยครับ ภาพชัดเต็มจอเลยครับ ภาพแรกได้พระทำบุญจะมีแคปชั่นบอกแก้ไขได้นะครับ เห็นว่าสามารถแก้ไขแคปชั่นได้ตัวรายละเอียดของภาพนะครับ อ่า นี่มีแค่วันเวลาบอกนะครับ ตัวแคปชั่นต่างๆ เจ้าตัวเล็กเสียง ซี เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็จะเป็นการบอกภาพบอกเล่าเรื่องราวต่างๆระหว่างภาพนั้นนะครับ ในขณะที่ที่บางทีเราอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าตอนนั้นเราไปไหนกันมานะครับ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรกันอยู่ อันนี้ก็สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวได้ เช่นปึ๊บอุลตร้าแมน นี่สิ เป็นอัลบั้มอุลตร้าแมนนะครับ ที่มีที่เสาธงหินบางใหญ่นะครับ แต่เข้าไปดูนี่อัลบั้มนะครับ มีแคปชั่นขึ้นไหมเออเมบิอุสหรือถ้าหากใครติดตามดูก็จะรู้นะครับว่า ใครเป็นแฟนอุลตร้าแมนก็จะรู้ว่า พวกนี้เป็นเป็นตัวสัตว์ประหลาดเป็นภาคไหนยังไงนะซึ่งอุลตร้าแมนนี่มีเยอะมากเจ้าตัวนี้มันหน้าตาตลกดีชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านะครับ ก็จะมีแคปชั่นขึ้นนะครับอุลตร้าแมนนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่มีชื่อนะอุลตร้าแมนสามตัวนะครับ ของเพื่อน ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้ นี่ครับ ถ้าระหว่างเราบอกเล่าเรื่องราวนะครับ แล้วเราสามารถที่จะกดซูมซูมโดยใช้สอง สองมือนะครับ ย่อลงไป ย่อลงไปนะครับ ย่อลงไป จริงๆ ถ้าหากมี พี โอ ไอ ก็จะเห็นว่ามีอยู่ในนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ you need Internet Connection นะครับ อ่า พอดีไม่มีตัว Internet Connection ก็เดี๋ยวลองดูเรื่องการต่ออินเทอร์เน็ตอีกที เพื่อที่จะดูตัว พี โอ ไอ ที่ขึ้นมาแสดงผลขึ้นมานะครับ อันนี้เราต่อเน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่า ก็จะมีแผนที่ขึ้นมานั่นเองนะครับ สามารถที่จะดูแผนที่ได้นะครับ อันนี้จะมี พี โอ ไอ ไหม อ่า เห็นแวบๆขึ้นมาตรงนี้ดำๆนะครับ นี่ เดี๋ยวผมแตะให้ดูแล้วกัน มันอาจจะไม่ได้อยู่ในอันนี้ครับ ก็จะเป็น พี โอ ไอ นะครับ ว่าหมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้ เสาธงหินบางใหญ่ Relaxation Popular Food ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะครับ ก็จะรู้ว่าในใกล้ๆตรงที่ภาพถ่ายของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า จะเห็นว่ามีหินดำๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวลองหาตัวโฟลเดอร์อื่นดูนะครับ ไม่ยาก อ่า อัลบั้มอุลตร้าแมนนะครับ ศิริราชนะครับ โอ้โอ ขออภัย อาจจะมีนิดนึงนะครับ ต้องขอเป็นอัลบั้มอื่นละกัน อัลบั้มนี้ ก็จะเป็นเด็กน้อยนะครับ ก็ถ้าเข้ามาดูในอัลบั้มปุ๊บ สามารถแก้ชื่อได้นะครับ ก็เป็นโอเค ก็จะมีซีรีส์มาก่อนก็อยู่ข้างล่างแทนนะครับ ก็จะเป็นชื่ออัลบั้ม My Baby นะครับ ก็จะมีทั้งภาพและวิดีโอ มีแผนที่ด้วยว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เลือกภาพนะครับ เหมือนกันนะครับ Zoom out อ่า เราก็จะเห็นว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วสอง มีเตียงนี่คืออะไรเอ่ย ที่พักหรือโรงแรมนะครับ เป็น พี โอ ไอ ขึ้นมาก็จะมาบอกว่า Resident นะครับ อรุณ อรุณ Resident ก็จะมี อ่า นี่ครับ รายละเอียดห้องที่พักนะครับ เบอร์โทร ตาม พี โอ ไอ ที่มีบอกอยู่นะครับ Breakfast เท่าไหร่นะครับ มีเว็บไซต์บอกอยู่ด้วย ก็จะช่วยบอกได้ว่าใกล้ๆนั้นมีอะไรบ้างนะครับ จริงตรงนี้มี พี โอ ไอ ที่บังอยู่ในนี้เต็มเลย แต่จะแตะไม่ได้นะครับ ก็ร้านบางกอกน้อยนะครับ หรือว่าถ้าอยากคัดรูปจริงๆก็ทำได้นะ นี่ครับ เราคัดรูปนะครับ ก็เฉพาะรูปน้องอย่างเดียวนะครับ ปึ๊บ เสร็จลบนี้ด้วย เสร็จแล้วจะลบทิ้งจะบวกเป็น favorite หรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับ add ไปที่ favorite แล้วนะครับ นะครับ ดูคำสั่ง อันนี้คือ split นะครับ จริงๆสามารถรวมแล้วก็ split ได้ แต่นี้เราย้ายไปที่ favorite แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ favorite กันดีกว่า ว่าภาพพวกนี้ไปที่ favorite favorite แล้วหรือยังนะครับ อ้าว เข้าออกเลยนะครับ ยาว เห็นนะครับ favorite favorite น่ามาแล้วนี่ครับรูปมาเต็มเลย คราวนี้เราต้องการที่จะกรุ๊ปรวมนะครับ ให้อยู่ในอัลบั้มเดียวกันนะครับทำได้ไหมออกมันอยู่ใน favorite แล้วนะครับ เราจะ split อ่าไม่ได้นะครับ อันนี้คือก็ไปอยู่ add ไปอยู่ใน favorite อย่างเดียวนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะทำเป็นกรุ๊ปนะครับ ต้องทำยังไง เดี๋ยวมาดู is my baby นะครับ อันนี้สามารถ split ได้ไหมอ่า นี่ครับ มีเมนู หากเราอยากรวมอัลบั้มนะครับ ไปในคราวเดียวกันนะครับ สามารถที่ทำ merge กันได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้ อ่า อันนี้ merge กันนะครับ เรียบร้อยกด merge ก็จะรวมไปนะครับ รวมอยู่ในนี้แล้ว คราวนี้มันก็จะกลายเป็นอัลบั้มใหม่เป็นอันนี้นะครับ ศิริราชบางกอกน้อย แต่ว่าถ้าอยาก split ก็ทำได้นะ นี่ครับ split story นะครับ หรือจะ add เป็นที่ favorite ก็ได้ split story ปึ๊บ จะจะออกมาแล้วนี่ครับ split ภาพออกมาหมดเลย อ่า คราวนี้ถ้าอยากจะ merge ก็ต้องทำใหม่นะครับ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราเลยครับจะ merge ยังไงบ้าง ถ้าอยู่ในอัลบั้มเดียวกันก็แล้วแต่เรานะครับเอา merge ปุ๊บปุ๊บอยู่ในบทอันเดียวกันแล้ว ยี่สิบหก ภาพ สร้างอัลบั้มใหม่ครับ My Baby ครับ เรียบร้อย ฟึบ zoom in zoom out ครับ จริงๆก็ประมาณนี้แหละครับ ครบแล้วสำหรับการสร้าง Create Story นะครับ ก็เวลาจะเปิดดูก็ให้เพื่อนดูได้เลยนะครับ เปิดโชว์นะครับ เข้าอัลบั้มเปิดโชว์ปึ๊บ เข้าไปที่ The Storyteller นะครับ ก็จะมีไทม์ไลน์ขึ้นมานะครับเห็นว่านี่อ่ะ My Baby มาแล้ว เราใช้งานอารมณ์ก็ประมาณนี้ครับ เลือกทำรายได้นะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็คือใส่แคปชั่นนะครับ เห็นว่าภาพสามารถใส่แคปชั่นได้ ก็ อ่าโอเค First meeting ชึบ เรียบร้อยนะครับ มีภาพกลับหัวด้วยแฮะ First meeting ครับ ก็คงเป็นการใช้งานนะครับ แนะนำการใช้งานตัว Nokia Storyteller ประมาณนี้ครับ ก็สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ของเราที่สนน่าสนใจได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ Nokia Storyteller บน Nokia หนึ่ง Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ ขอบคุณครับ